ครับกลับมา จับดาวหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel กระเป็นประจำทุกวันแต่เช้าต้องมาติดตามช่องนี้แล้วนะ <laughs> ช่องใหญ่โดนแฮก โอ้ มัน เราก็ไม่รู้ก็โดนแฮกไปนะก็มาติดตามช่องนี้นะAHi Channel คือหลักนะแล้วก็ติดตามให้ทางช่องหมอใหญ่ใช่เลยลิสโปไลฟิก1นะก็ลองเข้าไปค้นหาดูนะครับก็อาจจะเจอนะถ้าไม่เจอก็มาติดตามช่องนี้AHi Channel นะครับเพราะช่องนั้นโดน แฮกไปโอ้ไม่รู้เราดังอะไรขนาดไหน <laughs> โดนแฮกอ้าว ครับก็ผ่านไปนะสงกรานต์ปีใหม่เราก็ถือว่า13 14 15แต่บางที่บางแห่งก็ยังแถวพระประแดงใช่ไหมแถวพระประแดงอำเภอพระประแดงเนี่ยก็ถือว่าเป็นสงกรานต์ชาวพี่น้องชาวมอญที่อยู่ตรงนั้นเยอะเขาก็จะ เล่นกันก็ประมาณ21 22นู่นนะครับนะก็ถือว่าหลังสงกรานต์ไทยประมาณ1อาทิตย์นะก็ไปสนุกสนานที่นั่น แต่การจัดงานสงกรานต์ที่ผ่านมาก็เรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องที่เราฟังแล้วไม่สบายใจก็ไม่ต้องไปฟังนะเลือกแต่เรื่องดีๆฟังเพราะว่า3วันเนี่ยเราถือว่าเป็นเรื่องที่ดีๆแล้วกันเนาะที่ผ่านมาก็ขอให้ท่านมีความสุขนะครับสงกรานต์นะก็ถือว่าผ่านไปนะอย่างดีผ่านไปอย่างเรียบร้อยฟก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 ทำงานตลอดเมื่อวานนี่66บอกแล้วแต่มันมาตามระบบก็คือ1166หรือ1666มาจริงๆอะวันนี้สุดยอดมากนะช่องเรานี่ ผมก็ถือว่าสุดยอดในเรื่องของวิชานะแต่นะAHi Channel เนี่ยท่านต้อง รู้ว่าอย่างหนึ่งว่าช่องAHi Channel คือลักเนี่ยก็เป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสูตรจรงโชคเบญจรงคธาตุมาพูดคุยกับคุณฟังเป็นประจำนั่นแหละ ในเรื่องการวิเคราะห์ในเรื่องของดวงดาวต่างๆที่เข้าตำแหน่งโน้นเข้าตำแหน่งนี้นะเราก็วิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสูตรจรงโชคเบญจรงคธาตุส่วนผลเนี่ยเราไม่รับประกันนะส่วนผลนี่เราไม่รับประกันนะแต่ว่าอันนี้เราเป็นการวิเคราะห์ในเรื่องของตำแหน่งดวงดาวเมื่อดาวมันเข้าตำแหน่งนี้เมื่อดาวเข้าอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นเข้าตำแหน่งอะไรต่างๆที่ผมพูดไปไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งSTW DJL แล้วก็ตำแหน่ง TSW AR VR แล้วก็ตำแหน่ง RS ตำแหน่ง KLN พวกนี้ถือว่าเป็นนำแต่งในโหราศาสตร์หมดก็เราเอามาวิเคราะห์ของแต่ละวันของแต่ละช่วงเวลาไปนะไม่ว่าจะเป็น LOD ก็ตามนะก็ถือเอามาวิเคราะห์ให้ท่านได้รับรู้กันเพราะถือว่าเป็นตำแหน่งเรียนรู้ทางโหราศาสตร์ท่านใดที่เรียนอยู่แล้วท่านก็ย่อมรู้ว่า LOD คืออะไร RS คืออะไร AR คืออะไร VR คืออะไรแล้วก็ RS แล้วก็ KLN คืออะไรท่านเรียนไปแล้วท่านรู้อยู่แล้วแต่ส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้เรียนท่านก็ฟังไปค่อยๆศึกษาไปครับอย่าฟังด้วย อยากรู้จนเกินไปถ้าเราไม่รู้ถ้าฟังด้วยอยากรู้ถ้าเราไม่รู้เรารู้สึกว่ามันหงุดหงิดอะเราอย่าฟังด้วยอารมณ์แบบนี้ขอให้เราฟังด้วยอารมณ์แบบค่อยๆเรียนรู้ไปครับเพราะเราต้องถือว่าเรายังไม่รู้นะเหมือนจังหวัดนั่นแหละครับจังหวัดต่างๆในประเทศไทยเนี่ย บางทีจังหวัดบางอย่างเราก็ไม่รู้นะอักษรย่อเขาคือจังหวัดอะไรนะสหอย่างเงี้ย <laughs> มีด้วยสห <laughs> อะไรอย่างเงี้ย สบอย่างเงี้ยจังหวัดอะไรล่ะสบเนี่ยหรือ สบมันเป็นสระบุรีหรือว่าเป็นสิงห์บุรีอย่างเงี้ยแล้วแต่ไงอย่างไหม เราไม่รู้หรอกนอกจากเราไปเจอเราไปรู้เราจำไว้นั่นเราถึงจะรู้อันนี้ก็เป็นพื้นฐานทั่วไปนะเพราะฉะนั้นท่านฟังด้วยอย่าฟังด้วยอารมณ์เสียฟังด้วยให้อยากรู้อยากรู้ก็นี่แหละผมก็มีแนวทางให้ท่านเลยรู้อยู่แล้วคือการเรียนรู้นี่แหละก็เป็นสิ่งที่สำคัญนี่คือหลักของช่อง AHi Channel นะเพราะผมถือว่าการให้ความรู้เนี่ยเหมือนเป็นการให้ความรวยไงใช่ไหมเราให้ความรู้เหมือนกันให้ความรวยให้ท่านรู้จะก็ให้ความรวยของท่านแต่ท่านจะรับไหมล่ะ แต่ไม่ใช่ว่าเอาอะไรเอาปลาไปท่านกินเลยไม่ใช่หมายถึงว่าจับมาให้ท่านไม่ใช่จับปลาให้ท่านไปกินเลยไม่ใช่เหมือนถึงว่าจับปลามาเสร็จมาต้มมาจำให้ท่านไปกินเลยอย่างนี้ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ลักษณะงั้นของเราไม่ใช่เสิร์ฟแบบนั้นเลยนะไม่พร้อมเสิร์ฟแต่ของเรานี่พร้อมให้ความรู้ไงพร้อมให้ความรู้ปลาเนี่ยไปต้องปลาช่อนต้องไปทำอย่างนี้ต้องไปตกอย่างนี้แต่เก็บไว้นานต้องทำอย่างนี้อะไรอย่างนี้แนะนำให้ท่านไปแล้วท่านก็ไปทำเองอ่ะถ้าไม่ทำมันก็เน่า <laughs> นี่คือช่องเราหลักการเราเป็นอย่างนี้ปรัชญาของช่องเราเป็นอย่างนี้คือการให้ความรู้เพราะผมนึกว่าความรู้เท่ากับรวยไงฮะรู้เท่ากับรวยทำไมรู้เท่ากับรวยก็คือรู้คือปัญญาไงพอมันเป็นปัญญาก็เป็นแก้วสารพัดนึกปัญญานังนารานังรัตนังปัญญาเป็นแก้วสารพัดนึกของมนุษย์อยู่แล้วถูกไหมอันนี้คือเราเน้นตรงนี้นะให้ความรู้กันไปในเรื่องของโหราศาสตร์นะความรู้ด้านโหราศาสตร์นะความรู้ด้านอื่นเราก็ไม่ค่อยให้หรอกมีคนให้เยอะแยะอยู่แล้วแต่ว่าเราให้ความรู้ทางด้านตำแหน่งโหราศาสตร์แต่ว่าเราให้ แบบฉบับของเรานะท่านต้องเข้าใจแบบฉบับของเราแบบการเรียนรู้ ตัวต่อตัวแบบเหมือน สมัยโบราณแบบการเรียนรู้ตัวต่อตัวถ้าเรียนรู้อย่างอื่นโหราศาสตร์อย่างอื่นท่านก็ไปเรียนรู้ได้อยู่แล้วท่านเปิดหาได้อยู่แล้วใน Google ท่านก็เปิดหาไปตำแหน่งดาวต่างๆไม่ว่าจะเป็นราโชคโยกเกณฑ์ตำแหน่งเกษตรตำแหน่งมหาอุดมหาจักรมาอะไรอะไรก็แล้วแต่เยอะแยะหมดนะท่านศึกษาเรียนรู้ได้อยู่แล้วตรงนั้นแต่ตรงเนี้ยผมก็เป็น ความรู้เฉพาะในเรื่องของวิชาที่เรานำมาวิเคราะห์ตรงนี้เห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นความลับของพวกเราด้วยเหมือนกันนะอันนี้สำคัญนะ ความลับอย่างนี้มันก็เหมือนบางทีเราไปเรียนวิชาโหราศาสตร์นั่นแหละบางทีเราไปเรียนก็อาจารย์เขาก็ไม่ได้ให้เราหมดนะเขาก็ปิดบังเราไว้เหมือนอย่างเหมือนบางอย่างมันเขาก็วางตากลเราไว้เหมือนกันนะไม่ว่าเขาจะให้เราทั้งหมดนะการไปเรียนรู้บางทีเราก็ต้องศึกษาเรียนรู้มากไปกว่านั้นแต่ถ้าเรียนวิชากับผมในโหราศาสตร์ในความร่ำรวยเนี่ยเปิดหมดนะไม่มีกักแล้วก็ไม่มีวางตากล <laughs> ให้ท่านไปรวยล้วนๆนะรวยจากดวงดาวนี่ตามนั้นนะเรามีแนวทางแบบนี้แล้วก็อีกแนวทางหนึ่งก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในเรื่องของตำแหน่งดวงดาวต่างๆที่โคจรเข้าสู่มุมที่มาให้โชคให้ลาภเราที่มีผลต่อตัวเลขนั่นแหละครับเพราะว่าตามหลักลักษณะงั้นนะแต่จะมีผลมากน้อยขนาดไหนก็เราวิเคราะห์ไปตามตำแหน่งไปตามวิชาไปตามความรู้ที่เราได้ศึกษาเรียนรู้กันมานะก็บอกให้ท่านรับรู้ตรงนี้ด้วยก็เป็นส่วนหนึ่งนะก็ตรงนั้นก็คือว่ากันไปอ้าวก็เริ่มเรียนก็ประมาณวันที่18นะเราเรียนกันวันที่18วันนี้วันที่16ใช่ไหมก็กลับบ้านกลับช่องกลับทำตัวเองให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็เราไปเรียนกันวันที่18ท่านใดที่สมัครเรียนไว้วันที่18นะส่วนวันนี้ก็ ในช่องExecutive Channel นะเดี๋ยวท่านก็ไปติดตามได้ทางช่อง Executive Channel แต่ว่าช่อง Executive Channel เนี่ยเป็นช่อง private เป็นช่องส่วนตัวท่านต้องดูผ่านอีเมลนะท่านต้องส่งอีเมลให้ผมแล้วผมส่งไปให้ท่านดูทางอีเมลอันนี้ถือว่าเป็น กลุ่มเฉพาะเท่านั้นเองนะท่านก็สมัครได้06428810นะแล้วก็มี Channel 365เดี๋ยวผมจะเริ่มทำ Channel 365แล้วนะ Channel 365 12ท่านนะครับก็เรียนนี้ท่านสามารถเรียนได้ว่าแล้วก็ วันนี้ผมก็จะเปิดให้เรียนนะถ้าอยากเรียนส่วนตัวอยากเรียนส่วนตัวเนี่ยนะ1คน2คนอะไรกันแล้วแต่ท่านแจ้งไปเลย06428810นะเรียนส่วนตัวเลยนะเรียนวันนี้เลยเรียนวันนี้ได้วันนี้เลยนะครับตามลักษณะอย่างนั้นเลยนะครับอย่างโหราศาสตร์แต่ว่าสมัครเรียนวันนี้แล้วไม่ใช่ว่าเรียนวันนี้จะจบนะเพราะมันมีทั้งหมด3หลักสูตร8ชุดวิชาเนี่ยต้องสอนให้จบนะก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสักถ้าเราจริงๆแล้วนับเป็นชั่วโมงจริงก็น่าจะใช้เวลาอยู่ประมาณสัก12ชั่วโมงนะ12ชั่วโมงครั้งละ3ชั่วโมงก็น่าจะ4ครั้งประมาณนั้นจบหมดนะเรื่องของวิชาเหล่านี้ประมาณนั้นแต่เราเรียนถ้าท่านรับไหวก็ จบเร็วถ้าท่าน รับไปตามปกติก็ประมาณ12ชั่วโมงนะนี่ในทั้งหมดนะ3หลักสูตร8ชุดวิชาแล้วก็2ชุดคัมภีร์ รวยก็สามารถสมัครเรียนได้ตามนี้นะครับส่วนคัมภีร์รวยก็เดี๋ยวเล่ม2กำลังจะส่งให้ท่านนะส่งเป็นอีบุ๊กนะครับเดี๋ยวผมกำลังเรียบเรียงอยู่นะเล่ม2นะครับเล่ม2นะครับก็ประมาณนั้นส่วนเล่ม1ก็ท่านใดที่สั่งแล้วอะไรแล้วก็เดี๋ยวรับเล่ม2เลยทีเดียวเลยก็แล้วกันนะผมส่งไปดีอีบุ๊กไปให้นะครับเล่ม2นะครับเพราะว่าเนื้อหาสาระมันก็เป็นอันเดียวกันก็เรียกเป็นการลดต้นทุนด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ตามนั้นลดโลกร้อน <laughs> เป็นการลดโลกร้อนอ้าวผ่านตามนี้วันนี้เนี่ย มี2อย่างนะใน Executive Channel เนี่ยคือในของรัฐบาลวันที่16เนี่ยผมพูดไปแล้วล่ะท่านก็ไปติดตามได้แต่ว่าวันนี้ผมจะเจาะไปที่รัฐบาลแล้วก็เจาะไปที่ออมสินนะเราก็จะเจาะไปเอาตำแหน่งดวงดาวมาวิเคราะห์ให้ท่านได้รับรู้ในช่องในทางช่อง Executive Channel นะเพราะฉะนั้นท่านก็ติดตามได้ทางช่องโน้นนะครับทางช่อง Executive Channel ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลแล้วก็ธนาคารออมสินนะเราก็สามารถมาวิเคราะห์ให้ท่านได้ลงทุนกับฉลากออมสินลงทุนยังไงและให้ได้เราได้กำไรลงทุนยังไงให้เราได้ดอกทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนอย่างนี้นะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะการลงทุนนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญการลงทุนคือการเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุน <laughs> ใช่ไหมล่ะก็ต้องเป็นลักษณะงั้นนะเพราะว่ากันไปตามนั้นผมก็เอาไปไว้ใน Executive Channel นะเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องส่วนตัวโดย Executive 365 ด้วยนะท่านก็สามารถสมัครได้ 06428810 นะครับตามนั้น นะครับแล้วแต่ท่านนะ แล้วแต่ท่านนะครับเพราะว่าอันนั้นมันเป็นกลุ่มเรียนรู้ไงเหมือนวิชาเราต้องเรียนรู้ครับทุกอย่างเราต้องเรียนนะครับนะทุกอย่างเราต้องเรียนครับไม่มีอะไรที่ไม่มีการลงทุนหรอกผมว่านะทุกอย่างต้องมีการลงทุนทุกอย่างต้องมีการเรียนรู้ถ้าท่านไม่เรียนรู้ท่านต้องรออย่างเดียวรอรับอย่างเดียวมันก็ได้ตามสภาวะอันนี้จริงๆนะผมพูดจริงๆเลยพูดจริงๆเลยถ้าเราเรียนด้วยตัวเราเองเลยมันก็มีความมั่นใจในตัวเราเองด้วยส่วนหนึ่งเราก็สร้างของเราเองได้ด้วยส่วนหนึ่งด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะเพราะฉะนั้นอะไรมีสิ่งที่เราเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการหาเงินของเราอะครับเราควรจะเรียนเถอะนะควรจะเรียนเลยบางทีไปอบรมเรื่องอื่นนะเรื่องอื่นโอ้ยเขาเสียกันแบบไม่ใช่ธรรมดานะก็อบรมกันทั่วไปก็เปิดอบรมกันบัตรขายบัตรกันทีนี่เป็นหมื่นเป็นแสนนะครับที่จะเข้าไปอบรมเขาได้เนี่ยไม่ใช่ธรรมดาหรอกเขามาแล้วเราก็ต้องใช้ปัญญาเราอยู่ดีเราไปอบรมเอาความรู้มาเราก็ต้องมาใช้ปัญญาเราอยู่ดีอย่างนั้นก็ถือเป็นหลักการนะอันนี้คือหลักการเราเหมือนกันท่านอบรมมีความรู้แล้วก็นำความรู้ของท่านไปใช้หาเงินจากดวงดาวลักษณะนี้นะครับว่ากันไปตามนั้นเลยใครมีรวยเราก็ถือว่าสุดยอดเราโหราศาสตร์ความร่ำรวยน่าเรียนรู้น่าศึกษานะผมคัดจัดวิชาออกมานี่เป็น3หลักสูตร8ชุดวิชาพร้อมกับ2คัมภีร์นี่ถือว่าเป็นสุดยอดของแล้วที่ท่านก็พิสูจน์ไม่เห็นแล้วอย่างเมื่อวานฟอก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 ใช่ไหม <laughs> เป็นไงล่ะฟอก66เลยเป็นไงล่ะ69ด้วยได้เต็มที่ด้วยนะ6มาเก้าก่อนก็ฟอก7เมื่อวานฟอก9ไม่ใช่ปอกนะฟอกฟอกเอาฟอกแล้วกันเนี่ยไปปอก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 อะไร <laughs> มันไปฟ้องอ่ะเอาฟอกแล้วกันนะฟอกฟอกเนี่ย POK POK นะจริงๆภาษามันย่อมาจาก POK POK ผมว่าเอาตัว P เป็นฟรีเอาตัว P เป็น for fun แล้วกันฟอกไปเลยไม่ใช่เป็นตัว F นะเป็นตัว P นะเป็นตัวฟอกไปเลยฟอกฟอกไปเลยมันออกฟอกไปแล้วไง <laughs> ว่าไปตามนั้นอ้าววันนี้มาดูวันที่16 กรกฎาคมแต่อย่าลืมนะในเรื่องของการเช็คดวงตำแหน่งโชคลาภตำแหน่ง รุ่งเรืองตำแหน่งประสบความสำเร็จท่านเนี่ยเรื่องทิศเนี่ยที่ผมเอาให้ท่านดูตรงนี้ก่อนนะเรื่องทิศเนี่ย เอางี้เวลาท่านหารหัสของท่านได้ถ้าท่านเป็นคนรหัส3ใช่ไหมถ้าเป็นถอดรหัสออกมาแล้วท่านเป็นคนรหัส3เนี่ยนะคือทิศใต้เนี่ยจะเป็นทิศรุ่งเรืองเป็นทิศทรัพย์สมบัติของท่านถ้าท่านถอดรหัสออกมาเป็นรหัส1อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยจะเป็นทิศทรัพย์สมบัติของท่านผมบอกให้ท่านอย่างนี้ถ้าท่านถอดรหัสออกมาแล้วของท่านเป็นทิศ เป็นรหัส9ใช่ไหมทิศแห่งความมั่งคั่งรุ่งเรืองร่ำรวยของท่านก็ทิศตะวันออกนี่นะมันจะมานี่แหละเนี่ยถ้าท่านถอดรหัสออกมาได้อย่างนี้นะส่วนที่ท่านใดที่ท่านถอดรหัสออกมาได้เลข2นะทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็จะเป็นทิศแห่งความมั่งคั่งรุ่งเรืองร่ำรวยของท่านถ้าท่านถอดรหัสออกมาได้เลข8ใช่ไหม ทิศตะวันตกเฉียงใต้ก็จะเป็นทิศเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าของท่านเป็นทิศร่ำรวยเป็นทิศโชคลาภเป็นทิศเงินทองท่านเป็นหลักเลยความเจริญรุ่งเรืองด้านการเงินเนี่ยคือทิศที่ผมว่ามาทั้งหมดแหละถ้าท่านถอดรหัสออกมาเป็นเลข6ใช่ไหมได้เลข6ทิศตะวันตกก็จะเป็นทิศแห่งความรุ่งเรืองก้าวหน้าประสบความสำเร็จเป็นทิศทรัพย์สมบัติเงินทองของท่านก็เรียกว่าเป็นทิศดีมากก็ต้องดูว่าดาวที่มันเข้ามาดาวดีอ่ะนะจะมีดาว8ใช่ไหมดาว8ดาว1ดาว4ดาว6พวกนี้โคจรเข้ามาก็จะนำโชคนำลาภมาให้ท่านแต่ต้องดูด้วยว่าดาวที่เข้ามาทิศตะวันตกเนี่ยทิศตะวันตกเป็นทิศธาตุทองไงถ้าดาวใดที่เข้ามาเป็นทิศที่เสริมกันก็จะส่งเสริมกันถ้าท่านทิศด้านใดที่เข้ามาไม่เสริมกันท่านต้องปรับทิศของท่านให้มีความแข็งแกร่งรองที่จะรองรับในเรื่องของโชคลาภที่จะโคจรเข้ามาอันนี้สำคัญนะส่วนท่านใดที่ถอดรหัสออกมาแล้วได้เลข7ใช่ไหมที่ตะวันตกเฉียงเหนือก็จะเป็นที่โชคลาภของท่านผมบอกงี้นะลักษณะนี้ท่านก็จำไว้นะแต่ว่าท่านต้องไปถอดรหัสท่านออกมาก่อนนะว่ารหัสท่านเป็นรหัส1 2 3 4 5 6 7 8หรือเปล่านะส่วนถอดได้รหัส5ก็แจ้งไปนะท่านต่ออาจารย์ถอดได้รหัส5เลขอะไรเนี่ย <laughs> แจ้งไป 06428810นะครับว่านไปตามนี้นะแนะนำมันไปอ่ะ วันนี้ผมมาดูสายวิเคราะห์เจาะจัดตามระบบเลยแล้วกันนะขึ้นวิเคราะห์เจาะจัดตามระบบของวันนี้นะอันนี้ของรอบ17 18แต่ว่าผมผูกดวงเนี่ยผูกตอน 18:30 น.นะ เดี๋ยวผูกตอน 18:30 น.นะตรงนี้แต่ว่าในกลุ่มดาวเลขในกลุ่มดาวของเขาเนี่ยอย่าง2กับ7เนี่ยมันเป็นดาวทั้งวันจะเป็นดาวเป็นดาวอิทธิพลทั้งวันเป็นดาวอิทธิพลทั้งวันแล้วก็อย่าง DMY อย่างเงี้ยมันเป็นก็ดาวอิทธิพลทั้งวันนะ DMY เนี่ย OS เนี่ยครับเป็นดาวอิทธิพลทั้งวันแล้วก็มีตัว RS 4กับ9เนี่ยก็เป็นดาวอิทธิพลทั้งวันนะก็เรียกว่าเป็นอยู่ทั้งวันหนึ่งครับวันหนึ่งถึงจะเปลี่ยนแปลงไปตามลักษณะของวันเขานะครับอันนี้คือเป็นลักษณะของวัน แต่ว่าตรงลักษณะดวงเนี่ยคือราศีตุลเนี่ยผมผูกตอน 18:30 น.นะก็เป็นรอบทำเงินรอบได้ตังค์รอบนี้ก็รอบได้ตังค์นะครับผูกไว้ตามนี้นะก็สายวิเคราะห์เจาะจากตาเราก็จะเป็นอย่างนี้ KON วันนี้ KON เนี่ยเราก็ใช้อยู่ในรอบนี้อยู่แล้วครับอยู่ในรอบนานาชาตินะอยู่ในรอบนานาชาติก็คืออยู่ในรอบ17 18 19เนี่ย20เนี่ยเราใช้อยู่ในรอบนี้ KON นะ KON นะครับKON เราไม่ใช้กับรัฐบาลไทยนะ KON นี่เราใช้กับนานาชาตินะครับตามนั้นเลย KON นะ KON ครับ KON เป็นตำแหน่งดาวนานาชาตินะครับเพราะฉะนั้น KON ครับ KON 2กับ7แล้วก็IS 4กับ9นะ4กับ9เพราะฉะนั้นก็จัดตามเราก็ไม่มีอะไร2474 2979อยู่ประมาณนี้ฮะ2474 2979แล้วท่านต้องเอาฟอกมายิงใช่ไหมเอาฟอกมายิงฟอกอะไรล่ะท่านก็ต้องไปตามแล้วฟอกอะไรล่ะผมก็วางไว้แล้วเนี่ยผมให้ท่านเนี่ยผมเสิร์ฟเข้าไปอยู่ข้างบนนะท่านก็ดูฟอกคือแต่ไม่ใช่ฟอกนะอันนี้มันเป็น TSW แล้วก็ DJL แล้วก็มี TSM นะตรงนี้จะเป็นลักษณะของที่ผมเสิร์ฟเข้าไปอยู่ข้างบนนั่นแหละครับแต่ว่า ลักษณะตรงนี้ถ้าท่านเจอ7ตรงนี้ถ้าเล่นตรงนี้ปุ๊บท่านก็ดูฟอกมีอะไรไหมล่ะถ้ามันไม่มีท่านก็เอาฟอกมายิงพอฟอกมายิงปุ๊บท่านก็ได้3ตัวมาเต็มๆแล้วประมาณนี้3ดาวได้เต็มๆแล้ว3ดาวนี่นะดาวแดง3ดาวเลยเป๊ะๆเลยอย่างลักษณะนี้นะถ้าจะได้4ดาวก็เข้าไปใน Executive Channel 365 ประมาณนั้นนะครับเนี่ยคือจ่ายเป็นวิเคราะห์เจาะจัดตามระบบมันจะมาตามนี้เลย2 4 7 4 2 9 9 7เนี่ยครับนี่คือจัดตามระบบนี้เลยนะจัดตามระบบนี้เลยส่วนสายหวานก็อยู่ในหนังสืออยู่แล้วสายหวานนี่สุดยอดอยู่แล้วครับสายหวานนี่ถือว่าสุดยอดมากๆทีนี้พอท่านได้สายหวานปุ๊บนะว่าตามหลักนะท่านได้สายหวานปุ๊บท่านมีความรู้เรื่องตัวตำแหน่งฟอกเนี่ยตำแหน่งฟอกนะตำแหน่งฟอกแล้วก็ตำแหน่ง ตัวที่ผมบอกนะ S7 S STW แล้วก็ DJL แล้วก็ TSW นะแล้วก็ตำแหน่งฟอกตัวเนี้ยพอเอาตำแหน่งหรือ S7D พวกเนี้ยเป็นตำแหน่งดวงดาวพวกนี้ท่านก็เอามาคัดจับไปสิครับก็จะมามากมากเลยว่านี่ฟอกเป็นอะไรท่านก็ไปติดตามทางช่อง Executive Channel นะ Executive Channel จะมีฟอกให้แต่ว่าตรงนี้ มันไม่ได้ขึ้นฟอกมานะเอานี่คือสายวิเคราะห์เจาะจัดตามระบบนะเอาไปดูสาย relate นะสายเซิร์นสาย ส่วนสาย เจาะเนี่ยผมขอไปไว้ใน Executive Channel นะประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็วิเคราะห์อันนี้เป็นการสาย relate ก็หมายถึงความสัมพันธ์กับลัคนาครับดาวที่มันสัมพันธ์กับลัคนาดาวที่มันสัมพันธ์กันดาวที่มันมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันก็เรียกว่าดาวเราตั้งดาวหลักไว้ก่อนนะดาวหลักคือลาย1เนี่ยคือดาว5นี่ดาวหลักลาย2คือดาว3ใช่ไหมดาวลาย3ก็คือดาว8เห็นไหมนี่เป็นดาวหลักดาวหลักแต่ละลายใช่ไหมดาวหลักแต่ละลายมันสัมพันธ์กับอะไรอย่างดาว5เนี่ยมันไปสัมพันธ์กับ3 3มันก็ได้1กับ5ใช่ไหมอยู่ประมาณนี้1เป็น1เลงลักด้วยแล้วก็1เป็นมหาอุดเนี่ยแล้วเป็น VR ด้วยลักษณะเงี้ยมันเป็น relate กับดวงดาวครับเป็น relate กับดวงดาวแล้วเป็น relate กับลัคนาด้วยนะเป็น relate กับลัคนาด้วยอย่าง3กับ8นี่ก็ถือว่า3นี่ก็ relate กับลัคนานะเป็น relate กับลัคนา relation มีความสัมพันธ์กับลัคนา8นี่ก็ถือว่ามีความสัมพันธ์กับลัคนาในฐานะที่เป็นมุม AR ไงครับใช่ไหมแล้วก็มีความสัมพันธ์กับดวงดาวตามลักษณะนี้อันนี้ถ้าได้เรียนรู้ลึกๆเข้าไปแล้วท่านได้แน่นอนวันนี้เมื่ออยู่ที่7นะครับถ้าอันนี้เมื่ออยู่ที่7ใช่ไหมเมื่ออยู่ที่7นะครับอันนี้เมื่ออยู่ที่7ถ้า7มาก็จะ7อะไรแล้วถ้า7ฟอกอะไรล่ะฟอก7แล้วกันก็ใส่ไปฟอก7 <laughs> อะไรอาจารย์ฟอก7ต้องเรียนรู้เรื่องฟอก7นะส่วนการแบ่งกลุ่มดาวเดี๋ยวผมเอาไปไว้ใน Executive Channel นะขออนุญาตท่านตรงนี้ไปใน Executive Channel เลยนะถือว่าชวนท่านใดที่อยากเรียนรู้การแบ่งดาวยังไงแบ่งกลุ่มดาวยังไงผมเอาตัวอย่างให้ท่านดูแล้ว ในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา3วันนะผมขึ้นให้ดู3วันเลยแล้วก็ครบ3วันมาจบครบกระบวนความเลยสุดยอดมากนะเมื่อวานเนี่ย96ใช่ไหม6696มาเต็มอ่ะคือท่านแบ่งกลุ่มดาวได้ปุ๊บเนี่ยท่านสามารถที่จะวางดาวได้ง่ายขึ้นแล้วก็เอาตัวตำแหน่งต่างๆที่ผมวิเคราะห์ไว้แล้วในเรื่องของการแบ่งกลุ่มดาวไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง FOX ตำแหน่ง S7D ตำแหน่ง KON ตำแหน่ง RS ตำแหน่ง TSW ตำแหน่ง VR แล้วก็ตำแหน่ง 7TM 7TY พวกนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งดวงดาวไงใช่ไหมล่ะท่านต้องเรียนรู้แหละตรงนี้สำคัญมากๆนะอ่ะวันนี้ผมเปิดโอกาสให้อยากเรียนก็สมัครเรียนเลยวันนี้สอนเลยกรณีพิเศษเลยนะสอนกรณีพิเศษสมัครคนเดียวก็เรียนคนเดียวก็ไปคนเดียวก็เรียนประมาณนั้นนะสามารถมีสมัครได้เลยครับเนี่ยส่วน Executive Channel เดี๋ยวผมขึ้นให้นะ เดี๋ยวผมขึ้นให้ครับเดี๋ยวผมขึ้นให้วันนี้ขึ้นเริ่ม Executive Channel นะส่วน Executive 365เนี่ยเดี๋ยวผมขอวิเคราะห์จัดลึกๆก่อนนะผมจะขึ้นให้ Executive 3 Executive 365นี่ไม่เยอะอยู่แล้ว ผมรับแค่12ท่านนะรับแค่12ท่านเองไม่เยอะอยู่แล้วท่านก็ส่งอีเมลให้ผมเลยนะท่านใดที่สมัครExecutive 365ท่านอย่าลืมส่งอีเมลให้ผมนะเดี๋ยวผมจะขึ้นแล้วก็ผมจะส่งอีเมลให้เพราะว่าจะเน้นการเรียนรู้ด้วยนะ Executive 365จะเน้นการเรียนรู้ด้วยนะส่วนเรียนเนี่ยไปวันนัดวันที่18นะ ส่วนวันนี้ถ้าเป็นไปได้ก็พรีเมียมไลน์ถ้าพรีเมียมไลน์เราผมจะนัดอีกทีหนึ่งลองดูนะถ้าก็เดี๋ยวผมส่งให้ทางไลน์ว่าพรีเมียมไลน์จะขึ้นไหมวันนี้นะเพราะฉะนั้นก็ว่าไปตามนี้ส่วนท่านใดที่สนใจอยากจะเข้าไปฟังใน Executive Channel ก็ 06428810 นะครับก็ไปติดตามได้ฟังทางผ่านอีเมลท่านนะครับตามนั้นนะครับอ้าววันนี้ก็การเดินทางการอะไรก็แล้วแต่นะเราเดินทางแล้วใจเย็นเอาไว้นะฮะเดินทางให้ปลอดภัยดีที่สุดนะให้ถึงจุดหมายปลายทางที่เราวาดหวังเอาไว้ไม่ต้องรีบเร่งครับไม่ต้องรีบเร่งเหนื่อยเราก็พักมาเรื่อยๆครับไม่ต้องไป รีบร้อนอะไรเหนื่อยเราก็พักเพราะสมัยนี้มันง่ายสมัยนี้ที่พักที่พังสะดวกสบายปั๊มเปิมอู้ใหญ่โตโมโหลานมีที่กินที่พักที่นวดอะไรเยอะแยะหมดเลยเพราะฉะนั้นอะไรรู้สึกเพลียๆอะไรรู้สึกงงต่างๆพักนะอย่าไปฝืนนะบางที หลับในเนี่ย ขับรถแล้วเพลียๆหลับในนี่มันหลับในมันเป็นหลับในจริงๆนะ สมัยก่อนผมเคยไปขับรถไปที่ขอนแก่นไปหนองคายอะครับก็เสร็จแล้วก็ขากลับก็ขับมาตอนนั้นยังดีนะผมว่าดีอ่ะเป็นบุญที่ดีที่ว่าตอนนั้นเขากำลังทำถนน สี่เลนช่วงระหว่างขอนแก่นอ่ะช่วงระหว่างขอนแก่นมาเมืองพลหรือประมาณนั้นนะผมก็จำไม่ได้แต่เขากำลังทำถนนนะครับกำลังทำถนนก็มีลูกรังมีอะไรบ้างถนนก็สลับไปสลับมาอย่างเงี้ยนะแต่เราขับกลางคืนอ่ะมืดๆอ่ะมืดขึ้นแล้วก็เราก็ขับดีๆนะมันก็มีมันก็รู้สึกมันหลับในหลับในนี่คือมันหลับจริงๆนะครับหลับแบบเราไม่รู้ตัวเราคิดว่าเราขับได้อยู่ไงคือหลับในเนี่ยเราไม่รู้ตัวนะรู้ว่าคือเหมือนกับว่าเราไปได้อะใช่ไหมความรู้สึกว่าเราไปได้แต่ว่าเราไม่ในขณะนั้นประสาทมันไม่ทำอะไรแล้วนะแต่ดีของเรารถเราแล้วก็เราก็ขับไม่เร็วไงขับไม่เร็วแล้วรถมันก็ไปลงตรงที่เขาเป็นลูกลังอะครับพอเป็นลูกลังก็ดังคึกคึกคึกก็ทำให้เราตื่น ไอ้ที่เขาทำไม่โค้งๆหรือก็ที่เขาทำไว้ได้ต่างๆนานาที่เวลาเราไปแล้วมันสะท้อนขึ้นมาครึ่ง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 อย่างงี้นะที่มันเป็นคลื่นคลื่นคลื่นตามโค้งอันนี้ผมว่าเวลาคนช่วยคนหลับในได้นะช่วยคนเวลาคนหลับในนะมันจะเตือนแล้วก็ขึ้นมาได้นะอันนี้สำคัญมากแต่ว่าสมัยนี้รถที่มีสภาพดีๆหน่อยรถที่เขาออกมาดีเขาก็จะมีให้นะเวลาเราหลับในมือมันไม่ได้ แตะหรือเท้าเราไม่ได้แตะอะไรแล้วแต่หรืออะไรสักอย่างหนึ่งมันก็จะเตือนเราเป็นปิ๊บปิ๊บขึ้นมาเราก็ตกใจเตือนก็ดีนะผมว่าเลยนี่ก็เราความปลอดภัยมันเยอะนะแต่ง่ายๆก็คือท่านรู้สึกเพลียรู้สึกง่วงรู้สึกอะไรก็พักผ่อนดีกว่านะแวะพักปั๊มไหนก็ได้แวะอย่าไปฝืนมันเจอแวะเลยหรือถ้ามันไม่เจอปั๊มอะไรจริงๆท่านก็แวะข้างทางก่อนแวะลงไปทำภารกิจเดินยืดเส้นยืดสายขึ้นมาอีกหน่อยมันก็จะไปได้อีกประมาณ 5-6 นาที10 นาทีเจอปั๊มเราก็แวะเลยประมาณนั้นนะครับอ้าวให้เดินทางโดยปลอดภัยสวัสดิภาพกลับมาทำการทำงานให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองกันนะขอให้มีแต่อารมณ์แห่งความสดใสอารมณ์ความรุ่งเรืองอารมณ์แห่งความร่ำรวยแล้วก็อารมณ์แห่งความสุขยิ้มรับทรัพย์กลับมารับเงินล้านโชคดีทุกท่านครับ